บรรยากาศนักศึกษาใหม่นะคะย้ายเข้าหอพักคึกคักค่ะผู้ปกครองหลายคนนะคะก็มีความอุ่นใจกับมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ในรั้วมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะได้เปิดหอพักรับนิสิตใหม่ที่ย้ายเข้าระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนนะคะในวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยบรรยากาศการรายงานตัวเข้าหอพักในวันแรกก็เป็นไปอย่างคึกคักค่ะมีการต้อนรับที่อบอุ่นจากงานบริการหอพักนิสิตเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองนิสิตใหม่ที่เดินทางเข้ามาส่งบุตรหลานสามารถเข้าเยี่ยมชมหอพักและห้องพักมหาวิทยาลัยมหาสารคามอย่างเป็นทางการนะคะโดยมีเจ้าหน้าที่ประจำหอพักคณะกรรมการหอพักซึ่งเป็นนิสิตรุ่นพี่คอยดูแลแล้วก็ให้คำแนะนำบริการอำนวยความสะดวกในเรื่องต่างๆตลอดจนช่วยเคลื่อนย้ายข้าวของมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอำนวยความสะดวกในเรื่องของการเดินทางจุดจอดรถการจราจรทั่วบริเวณหอพักผู้ปกครองหลายท่านที่ได้มีโอกาสเข้ามาส่งบุตรหลานในวันนี้ค่ะต่างก็มีรอยยิ้มและก็ความประทับใจกับบรรยากาศภายในมหาวิทยาลัยมหาสารคามหนึ่งในนั้นนะคะก็คือนางสุมาลีพันแดงค่ะผู้ปกครองของนิสิตใหม่ชั้นปีที่หนึ่งคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ผังเมืองและนฤมิตศิลป์มหาวิทยาลัยมหาสารคามซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดนครพนมบอกว่าเป็นวันแรกนะคะที่ได้มีโอกาสเดินทางมาที่มหาสารคามโดยได้มาส่งลูกชายเข้าหอพักก็รู้สึกประทับใจกับบรรยากาศภายในรั้วมหาวิทยาลัยมหาสารคามที่มีความร่มรื่นสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ได้เข้าไปชมภายในห้องพักหอพักพยัคฆภูมิพิสัยหรือหอพักชายห้องที่ลูกชายได้จองเอาไว้ก็รู้สึกอุ่นใจหอพักภายในน่าจะเป็นที่ที่ปลอดภัยสำหรับนิสิตใหม่อีกทั้งราคาค่าเช่าหอพักก็ไม่แพงสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายผู้ปกครองได้มากแล้วก็หวังจะให้ลูกชายตั้งใจเรียนดูแลตัวเองให้ปลอดภัยและสำเร็จการศึกษาตามที่หวังไว้ค่ะ